ก็งานลิลลี่งานลิลลี่ที่จัดไปเมื่อเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมฮะเมื่อวาน ผมก็ไปก็ไปงานพวกงานหนังสืออะไรพวกเนี้ยงานโดจินงานงานอาร์ตอะไรแบบเนี้ยมามาก็หลายงานแล้วก็ไปไปเปิดบูธเองด้วยก็หลายงานเนาะแล้วก็นี้ก็เป็นเป็นงานแรกที่ถูกจัดที่ เจ เจ Mall ซึ่งซึ่งเราก็ไม่เคยมางานไหนเนาะที่ที่จะจัดที่ เจ เจ Mall ซึ่งไอ้ตัว เจ เจ Mall เนี่ยในภาพจำของผมอะมันคือห้างห้างหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับตลาดนัดจตุจักรมันนัดหรือเปล่าวะมันก็เห็นมันเปิดทุกวันเนาะซึ่งเหตุผลที่จะไปเยือนห้างนี้ได้ก็คือเดินตลาดนัดจนร้อนผมก็จะมาที่ห้างนี้ พอเราไปสายใช่ไหมโอเคเราไปสายผมไปไม่บ่ายโมงอ่ะคนมันก็ซาหมดละมันก็เลยไม่มีภาพคนที่แบบว่าฝูงชนที่มางานเดียวกันอ่ะเดินเดินตามตามไปงานมันไม่มีตรงนั้นไงมันก็จะแบบมันก็ยังเงียบไม่มีคนแล้วอ่ะห้างมันก็จะเหมือนห้างปกติที่แบบไม่เคยมีงานอะไรเนี้ยจัดอยู่อ่ะทีนี้ผมก็แบบผมก็เดินเข้าไปปุ๊บผมเดินเข้าไปในห้างผมเจอบันไดเลื่อนผมขึ้นบันไดเลื่อนเลยปุ๊บแล้วงานมันบอกว่างานมันอยู่ชั้นเจ็ดใช่ไหมแต่คือพอเราเดินเราขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นสองแล้วปื๊ดบันไดเลื่อนหมดแล้วไม่มีบันไดเลื่อนสำหรับขึ้นไปชั้นสามผมนี่แบบหึ หึ อะไรวะยังไงนี่งานชั้นเจ็ดแต่บันไดเลื่อนเองมาถึงแค่ตรงนี้แล้วนี่คือชั้นสองแล้วแล้วชั้นสามสี่ห้าหกเจ็ดมันไปไหน ผมไม่เจอป้ายผมไม่เจออะไรเลยผมไม่เจอคนที่มางานนี้ผมไม่เจอผมไม่เจออะไรเลยผมเห็นแค่ว่ามันคือห้างธรรมดาห้างหนึ่งผมก็แบบเฮ้ยหรือว่ามันมันมี เจ เจ Mall ที่อื่นด้วยวะที่ไม่ใช่ห้างแบบมีแบบมีห้างอื่นอะแต่ไม่ใช่ที่นี่อะไรเงี้ยหรือว่าเรามาผิดห้างวะผมก็ยืน search Google ไว้ตุ๊ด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 เปิดไป เจ เจ Mall Google แบบก็ชี้มาที่ห้างเนี้ยมันก็มีอยู่ห้างเดียวปะแล้วเราก็แบบยืนคิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็บอกเฮ้ยแอดเอ้ยแกใจเย็นก่อนถ้ามันไม่มีบันไดเลื่อนงั้นเราหาลิฟต์ผมก็แบบเดินอยู่บนศูนย์อาหารใช่ไหมผมก็มองซ้ายมองขวาผมก็เห็นนะลิฟต์อันหนึ่งผมก็เดินไปที่ลิฟต์ปุ๊บลิฟต์มันมีขึ้นแสดงว่ามันมีชั้นข้างบนอีกผมก็ใจชื้นแล้วอ๋อโอเคสิ่งที่ผมคิดคือเราเข้าไปในลิฟต์แล้วเรากดไปที่ตุ่มชั้นเจ็ดเปิดออกมาเจองานเจอคนนั่นคือสิ่งที่ผมคิดอืมผมก็โอเคกดปุ๊บพอลิฟต์มาผมก็เข้าไปในลิฟต์สิ่งที่ผมเห็นคือตุ่มลิฟต์แม่งมีอยู่หกตอนนั้นคิดว่าเอ้ยหรือว่าลิฟต์มันถึงได้แค่ชั้นหกแล้วแล้วออกไปแล้วค่อยขึ้นบันไดเลื่อนหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนอยู่ในลิฟต์ด้วยแต่ก็คือลิฟต์อ่ะมันกำลังไปที่แค่ชั้นสามคือผมอ่ะเคยเจอประสบการณ์ที่แบบนี้แหละกดลิฟต์ไปมั่วๆแล้วไปโผล่แบบห้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นห้องแห่งความลับหรือแบบเป็นห้องมืดๆอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่กล้ากดลิฟต์สุ่มสี่สุ่มห้าแล้วยิ่งมันเป็นแบบเนี้ยแล้วยิ่งมันเป็นแบบที่ตึกที่เป็นแบบว่าเขาให้ใช้แค่ชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วชั้นอื่นๆมันเป็นชั้น private เงี้ยมันยิ่งแบบทำให้ผมไม่กล้ากดโอเคเนียนๆออกมาตอนชั้นสามก่อนผมก็ออกมาจากลิฟต์พอลิฟต์เปิดปุ๊บสิ่งที่เจอคือแม่งเป็นลานจอดรถอะไรวะหลุดจากชั้นสองเองกลายเป็นลานจอดรถเลยเหรอข้างบนก็ไม่น่าจะมีอะไรปะข้างบนมันก็ต้องเป็นลานจอดรถขึ้นไปเรื่อยๆปะผมก็ยืนอยู่ตรงฟุตบาทด้วยแล้วก็ ดี เอ็ม ไปหาคุณอิงฮาลุยคุณอิงครับงานน่ะมันอยู่ตรงไหนแล้วผมไม่เป็นผู้หาเลยไม่ค่อยชอบถามทางชาวบ้านคุณอิงก็เงียบเว้ยผมก็อืม จะรอคุณนิงเหรอวะเชื่อเลยว่าคุณนิงตอบก็บอกว่าเนี่ยขึ้นลิฟต์มาค่ะเนี่ยก็เจอเลยกดลิฟต์เนี่ยเอออะไรเงี้ยผมว่าคุณนิงต้องตอบแบบนี้เมื่อกี้เราเพิ่งออกมาจากลิฟต์เนี่ยแล้วก็แบบมันมันไม่น่าไม่น่าเออไม่น่าไม่น่าใช่อะแล้วคุณนิงก็ยังไม่ตอบเนี่ยเออคุณนิงไม่ตอบงั้นไม่เป็นไรกลับเข้าไปใหม่ไปสตาร์ทที่ชั้นหนึ่งแล้วกันผมก็เลยลงไปที่ชั้นหนึ่งผมก็ไปเจอลิฟต์อันหนึ่งมันเป็นลิฟต์ลิฟต์ขนของอันใหญ่แล้วผมก็เห็นป้ายเห็นเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆเว้ยแปะอยู่สองแผ่นแผ่นแรกมันเป็นงานอะไรไม่รู้ผมจำชื่องานไม่ได้ละแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งมันเป็นโอเคเนี่ยแหละชั้นเจ็ด Lily Fest ผมก็เลยบอกว่าอืมลิฟต์เนี้ยแหละมันจะต้องพาฉันไปยังชั้นเจ็ดได้แน่นอนผมก็เดินไปที่ลิฟต์เว้ยแล้วก็แล้วก็มีคุณป้าอีกสองคนเดินตามมาเขาใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็เป็นสองคนใส่ชุดเหมือนกันเลยสิ่งที่ผมคิดคือป้าสองคนเนี่ยจะต้องเป็นเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็น staff อะไรเกี่ยวกับงานแน่ๆเออผมก็เลยว่าอืมฉันจะตามป้าสองคนนี้ไปตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจว่าเพราะว่าเขาแต่งตัวเหมือนกันน่ะเสื้อโปโลสีฟ้าแล้วก็ผ้าพันคอลูกเสือแต่เราไม่ได้เอะใจหรอกว่าเฮ้ยเป็น staff งานลิลลี่ทำไมต้องแต่งเสื้อสีฟ้าแล้วก็แล้วก็พันคอสีเหลืองวะตอนนั้นไม่ได้เอะใจเลยโอเคผมก็ตามป้าขึ้นไปพอเข้าไปลิฟต์ปุ๊บเราอ่ะคาดหวังที่จะเจอปุ่มชั้นเจ็ดอ่ะแต่ว่ามันไม่เจอลิฟต์มันมีแค่หกอ่ะป้าเขากดไปที่ชั้นหกผมก็โอเคป้าน่าจะเป็น staff จริงๆนั่นแหละผมก็ตามป้าไปเว้ยพอลิฟต์เปิดมาแสงแบบยิงส่องออกมาแล้วชิงแล้วก็แล้วก็ลมอ่ะลมแบบ แล้วก็เฮ้ย เฮ้ยนี่ชั้นหกนะภาพที่เราคิดอ่ะมันจะต้องอยู่ในห้างแล้วก็ต้องมีแบบมีบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแต่นี่คือเปิดออกมาไม่ไม่ด่านฟ้าเว้ยผมก็แบบเหวอแล้วก็แบบสงสัยอ่ะป้านี่ด่านฟ้านะแล้วป้าสองคนกำลังจะไปไหนอ่ะผมก็แบบทำแบบแบบ <laughs> ฉันไม่ได้หลงหรอก ฉันน่ะตั้งใจจะมาผมก็เลยเดินตามป้าเว้ยเพราะหวังว่าป้าเขาต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะคือบนด่านฟ้าเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็เลยเดินตามป้าไปผมจะวาดผังให้ดูผมนั่งจินตนาการผังบนด่านฟ้าได้เลยลิฟต์อะมันเป็นแบบนี้เวลาผมออกมาจากลิฟต์อะปื๊ดมันเป็นประมาณนี้ คุณนึกภาพเหมือนผมนะออกมาจากลิฟต์อะชิงลิฟต์บอกว่า this ชั้นหกลิฟต์บอกว่านี่คุณผมพาคุณมาส่งที่ชั้นหกแล้วออกมาปั๊บลมแม่งพัด ลมพัดพร้อมแดดพร้อมแดด สวัสดีจ้าอืมพร้อมแดดอืมอากาศสดใสด้วย ฝนไม่ตกอืมแล้วที่ผมเห็นนะคือคือพวกตึกพวกเนี้ยตึกพวกเนี้ยที่มีแท้งน้ำอ่ะแล้วก็มีแบบบันไดบันไดลิงขึ้นไปเป็นบันไดหนีไฟอ่ะเหมือนเป็นบันไดเหล็กหนีไฟอ่ะเออเป็นบันไดเหล็กหนีไฟอ่ะอย่างเนี้ยผมก็แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยงานอ่ะแม่งต้องมีอยู่สองอย่างเว้ยแม่งไม่จัดอยู่ในแท้งน้ำพวกเนี้ยแม่งก็อยู่บนฟ้าชั้นหกเองอยู่ฐานฟ้าแล้วอ่ะชั้นเจ็ดเองก็ต้องอยู่บนฟ้าดิวะหรือเองจะมาจัดให้เดินขึ้นบันไดเหล็กพวกนี้ไปสักอันหนึ่งเนี่ยหรอแล้วมันก็อยู่บนบันไดเหล็กเนี่ยอยู่อยู่บนแท้งน้ำเนี่ยหรออะไรอ่ะอะไรงานอยู่ไหนผมก็แบบไม่เป็นไรมันยังมีป้าสองคนที่อยู่ข้างๆเว้ยแล้วก็โอเคเดินตามป้าไปก่อนป้าก็เดินอย่างเงี้ยครับตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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 แล้วป้าก็เลี้ยวไปอย่างงี้ตุ๊ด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 แล้วผมก็แบบว่าผมเห็นผมเห็นทางเนี้ยมันดูมันดูแบบมันดูน่าจะมีมันมันมีบังไงมันมันมันมีบังอยู่ตรงนี้อยู่ผมแบบว่าเอ้ยไอ้ตึกไอ้ตึกเนี้ยมันดูที่มีโอกาสที่จะเป็นห้องสัมมนาหรือห้องอะไรสักอย่างอยู่ผมก็แบบเอ้ยหรือจะเดินไปทางนั้นดีวะณตอนนั้นผมตัดสินใจเดินมากับป้าก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมากับป้าปั๊บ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 ณตอนนั้นก็แบบไม่ไหวละทิ้งความเย่อหยันของตัวเองละเดินตามป้ามาแล้วก็เจอผู้ชายใส่ชุดสูทสองคนยืนคุยกันอยู่เออใส่ชุดสูทดูดีเลยนะหล่อเลยผมก็เดินไปถามคุณครับคุณครับผมต้องการที่จะไปห้องสุโขทัยชั้นเจ็ดมันอยู่ตรงไหนครับเขาบอกว่าโอ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเดินมาตรงนี้นะไอ้หนุ่มไอ้เนี่ยหนุ่มหนุ่มเดินไปตรงนี้เลยนะเนี่ยหนุ่มหนุ่มเดินเข้าไปที่อาคารนั้นเนี่ยอาคารเนี้ยแล้วหนุ่มก็เลี้ยวขวานะซึ่งผมก็มองว่าอ๋อมันน่าจะเป็นในตึกนี้หรือเปล่า very good ครับ thank you very much ผมก็เดินเข้าไปเลยไม่รู้ว่าคุณอิงเห็นห้องนี้ไหมเพราะผมเดินเข้าไปเว้ยมันก็เป็นประตูประตูออกอย่างเงี้ยผมไม่เห็นหรอกว่าว่าตรงเนี้ยมันคืออะไรอืมผมเดินเข้าไปซวบสิ่งที่คุณเจอคือเหล่าคุณลุงคุณป้าชุดสีฟ้าแล้วก็ผ้าพันคอสีเหลืองที่ม้วนๆเหมือนลูกเสือพวกคุณคิดว่าเขาเขามางานอะไรกันอันนี้เป็นเวทีเป็นเวที something แล้วตรงนี้ก็เป็นอาหารอาหารว่างอะไรเงี้ยเอออาหารว่างแล้วก็มีมีกล้องที่แบบเหมือนถ่ายทอดสดอะยิงไปอย่างงี้เออยิงไปทางงี้เขายิงทำอะไรกันอยู่ไม่รู้แล้วผมก็เดินเข้าไปเว้ยผู้ชายหนุ่มชายฉกรรจ์ตัวสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กางเกงขาสั้นสั้นด้วยสั้นขาสั้นผู้หญิงอ่ะคุณเคยเห็นผู้หญิงใส่กางเกงขาสั้นกันปะนั่นแหละเออผมใส่กางเกงผู้หญิงขาสั้นอ่ะแล้วก็เสื้อเชิ้ตสีดำอ่ะกางเกงดำเสื้อเชิ้ตดำคือดำทั้งตัวอะไรเดินเข้าไปลงเหล่าคุณป้าใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็ผ้าพันคอสีเหลืองแม่งณจุดนั้นผมคิดว่าแม่งเอ้ยจะโดนป้ากระทืบปะวะเนี่ยก็พยายามเดินหลบหลบมาอย่างเงี้ยหลบหลังกล้องแล้วก็เดินตรงกันไปออกมามองไปทางขวาแม่งสิ่งที่ผมเห็นคือแทงน้ำ ผมแบบเอามือกุมหัวแล้วแบบอะไรเนี่ยอะไรทำไมเป้าหมายที่ฉันคิดไว้มันถึงไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดอ่ะผมก็แบบเฮ้ยหรือว่างานเขาจัดในแท้งน้ำจริงๆวะในตรงนั้นน่ะมันอาจจะมีงานจริงๆอยู่ก็ได้นะแอดคืองาน Lily Fest อ่ะ target มันก็ต้องเป็นแบบสาวๆอะไรอย่างงี้ป่ะวัยหนุ่มสาวอ่ะเออสิ่งที่เราเจอคือแบบคุณลุงคุณป้าใส่เสื้อสีฟ้าม้วนผ้าพันคอสีเหลืองของลูกเสือเฮ้ยเรามาเรามาถูกที่จริงๆเหรอวะผมเศร้ากับชีวิตมากอะว่าแบบเรามาด้วยใจที่อยากจะช่วยเหลือนักวาดอะแต่ทำไมเรามาเจออะไรแบบนี้วะแล้วผมแบบเศร้ามากเลยเว้ยแต่พอผมมองไปที่มองไปที่แทงน้ำนี่ใช่ไหมคุณนิงอ่ะคุณนิงตอบมาตั้งแต่ตอนผมเดินที่ชั้นหนึ่งละคุณนิงตอบมาแล้วว่างานเนี่ยอยู่ชั้นเจ็ดนะคะลิฟต์อ่ะมันมีหกชั้นให้กดมาที่ชั้นหกแล้วออกมาก็จะเจองานเลยคุณนิงบอกแบบนั้นผมก็เลยแบบคาดหวังกับไอ้ลิฟต์ตัวนี้มากว่ามันเปิดมาแล้วจะต้องเจองานแต่คือเปิดมาแม่งเจอแสงแดดและลมพัดอ่ะผมมองไปตรงนี้แล้วผมก็เห็นลุงยามเดินไปถามลุงยามเลยว่าลุงผมจะต้องการไปชั้นเจ็ดแต่ลุงห้องสุโขทัยอ่ะลุงลุงยามก็พูดกลับมาว่าโอ้ยไอ้หนุ่มครั้งแรกงั้นเหรอมาครั้งแรกใช่ไหมทำไมลุงต้องบอกว่าครั้งแรกใช่ครั้งแรกใช่แสดงว่ามันมันมีคนแบบผมอยู่ใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ยหนูเว้ยกลับหลังหันไปนะตรงนั้นน่ะนะมันจะมีอีกงานหนึ่งนะไอ้หนุ่มแต่ว่างานนั้นน่ะมันเสียตังค์นะหนุ่มผมก็บอกเฮ้ยใช่งานที่ผมจะไปมันเสียตังค์หนึ่งร้อยบาทผมจำได้ตรงนั้นใช่ไหมพอแล้วผมก็หันหลังกลับมาดูสิ่งที่ผมเห็นนะบันไดเหล็กแต่ข้างบนไม่มีแทงน้ำนะผมก็บอกเฮ้ย จริงๆเหรอวะงานมันต้องเดินขึ้นบันไดเหล็กนะจริงๆเหรอแล้วลุงยามบอกว่าเนี่ยนะไปตรงนั้นนะแล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นบันไดไปเจองานเลยผมก็มองไปเว้ยไม่เห็นมีคนเก็บตังค์นี่เห็นแต่บันไดเหล็กมันก็เออเออขอบคุณมากนะครับในใจนั้นผมถ้าไม่เจออีกคือกลับบ้านอ่ะก็เลยเดินมาตรงนี้ใต้บันไดเนี่ยมันจะมีประตูอยู่ระหว่างเดินขึ้นบันไดเหล็กกับเข้าประตูผมก็เดินเข้าประตูเข้ามากลับเข้ามาในหอปื๊ดสิ่งที่ผมเจอคือคนหนุ่มสาวคุณผมเจอคนหนุ่มสาวแล้วสรุปลิฟต์ที่คุณอิงว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วบันไดขึ้นน่ะมันก็อยู่ตรงนี้นี่คือบันไดขึ้นแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งว่าขึ้นไปงานลิลลี่ได้ตรงนี้เลยนะคะอะไรเงี้ยตัว เอ ที เค ตรงนี้นะคะอะไรแล้วก็บอกโอ้แม่งเจอสักทีแล้วคุณตรงเนี้ยที่ผมเห็นนะมันเป็นทางเข้าของไอ้ไอ้งานเสื้อฟ้าเนี่ยแล้วก็มีแบบเหมือนเป็นบูธลงทะเบียนอะไรเขาไม่รู้ซึ่งผมผมแม่งเดินเข้าตรงเนี้ยแล้วก็รับงานเขาไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งรอบ <laughs> ผมก็เลยแบบว่าโอเคได้ได้เข้างานแล้วแล้วก็เข้างานขึ้นบันไดมาก็เจอเจอประตูอันหนึ่งที่เป็นบันไดเหล็กของเนี้ยเข้ามาแล้วงานมันก็อยู่ที่ชั้นเจ็ดตรงนี้เป็นห้องประมาณนี้ เรื่องราวก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย แล้วก็ขากลับใช่ไหมโอเคซื้อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ลงลิฟต์นี้ลงลิฟต์นี้แล้วก็ลงไปฟื้นก็เป็นลิฟต์กับป้ายป้ายอันเท่าลิฟต์แบบ <laughs> ทำไมถึงมีป้ายนี้อยู่แค่อันเดียวทั้งทั้งที่ฉันไปลิฟต์นี้และก็ลิฟต์นี้ที่เป็นลิฟต์โรงอาหารทำไมสองลิฟต์นี้ถึงถึงไม่มีป้ายแล้วทำไมฉันถึงฉันถึงสุ่มเข้าลิฟต์ที่ที่มันไม่ใช่ลิฟต์ที่อยู่ตรงงานจริงๆวะทำไมวะทำไมโชคชะตาถึงกลั่นแกล้งฉันขนาดนี้ แม่งแบบเซ็งอ่ะแล้วผมผมโดนคนในงานหัวเราะใส่เพราะผมทำตัวเปิ่นผมพยายามเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่สุขุมเยือกเย็นและหล่อเท่ผมพยายามที่จะเป็นแบบนั้นผมพยายามที่จะไม่ถามทางเพื่อจะให้รู้สึกว่าเราไม่ได้หลงแต่ผมหลอกตัวเอง <laughs> ผมนี่แหละตัวหลงเลยแล้วสุดท้ายผม keep character ไว้อย่างดีผมโดนคนในงานหัวเราะเพราะอะไรนี่นี่คือผมผมจะว่าให้ดูผมอะ สะพายกระเป๋าเป้ไปด้วยเฮ้ยเอ็งวาดรูปเป็นมะเนี่ยแอบ แม่ง ประสบการณ์ หกเจ็ด ปีในการวาดรูปผมสะพายกระเป๋าเป้ไปด้วยเพราะว่าใน ในกระเป๋าเป้อะ <laughs> ในกระเป๋าเป้ผมอะคือผมจะไปถ่ายรูปต่อเออผมจะไปถ่ายรูปต่อผมจะไปสวน เจ เจ มอไม่ใช่ เจ เจ มอไปผมจะไปสวนรถไฟเออผมจะไปถ่ายรูปต่อในกระเป๋าผมอะมันก็มีหลายอย่างเลยมีทั้งกล้องมีทั้งกระเป๋าตังค์มีทั้งอะไรมี power bank เออแล้วมันก็มี power bank อยู่ตรงซิปหน้ามี power bank นอนอยู่แล้วทีนี้ตอนจะจ่ายตังค์เว้ยผมก็จะจ่าย คิว อาร์ code อะและอีโทรศัพท์อะแม่งแบตหมดแม่งแบตหมดต่อหน้าเลยผมก็อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับพอดีว่าแบตโทรศัพท์หมดเดี๋ยวขอขอชาร์จแบตแป๊บนึงผมก็แบบล้วงล้วงไปหยิบสายชาร์จ จากจากในกระเป๋า แล้วก็ เอามาเสียบแบบนี้ อ่ะแล้วเราก็เปิดโทรศัพท์ใช่ไหมพอโทรศัพท์เปิดเสร็จปุ๊บผมแม่งเป็นอะไรไม่รู้อะลนอะตื่นเต้นห่าเหี่ยวอะไรก็ไม่รู้อะทำโทรศัพท์หลุดมือเว้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือโทรศัพท์มันก็ร่วงใช่ไหมมันก็ร่วงออกจากมือแล้วมันก็แล้วมันก็แบบชิว ห้อยแบบเนี้ย เออแบบห้อยแบบเนี้ย แล้วผมก็ต้องแบบพยายามที่จะหยิบมันไงผมก็หันควับมาเพื่อจะหยิบเพราะมันเหวี่ยงเหวี่ยงมาข้างหลังนะมันเหวี่ยงมาข้างหลังแบบนี้แล้วพอผมหันน่ะเออพอผมหันน่ะโทรศัพท์มันก็เหวี่ยงไปฝั่งนี้ไป มันก็เหวี่ยงไปฝั่งนี้ แบบนี้ ผมก็เฮ้ยแม่งเหวี่ยงไปฝั่งซ้ายแล้วผมก็หันมาอีกข้างนึง เพื่อจะมาหยิบมันพอผมหันตัวปุ๊บมันก็เหวี่ยงกลับไป โทรศัพท์บอกไม่ได้แดกกูหรอกแล้วผมก็แบบหันซ้ายหันขวาอยู่เงี้ยแบบจะหยิบโทรศัพท์อะฟิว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 แล้วคือแบบสายโทรศัพท์มันก็ดีเกินโทรศัพท์ก็ไม่ร่วงไปสักทีนึกภาพคน นึกภาพผู้ชายตัวสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่กำลังเล่นเต้นแอโรบิกอยู่ตรงอ่าบูธแถว A ที่เป็นบูธที่เป็นบูธแถวหน้านะครับแล้วก็มีผู้คนมากมายที่กำลังมองมองเวทีอยู่เลยแล้วก็เห็นไอ้ผู้ชายคนนี้กำลัง abdominizer หยิบโทรศัพท์ของตัวเองที่แบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่ฟิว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 หายไปตอนนั้นแบบคนมั่งมองแบบและไอ้คนที่ขายอยู่ตรงบูธข้างหน้าก็แบบขำอ่ะนั่งขำอ่ะนั่งขำตัวเองผมอ่ะแบบเฮ้ยผมก็เลยแบบยืนยืนนิ่งๆหลบนะใช่ไหมแล้วก็ยืนนิ่งๆเพื่อให้โทรศัพท์มันหยุดเหวี่ยงแล้วผมก็หยิบถึงจะได้จ่ายตังค์ถ้าถ้าณเวลานั้นผมจะถามคุณอิงว่าคุณอิงได้เจอผมไหมแล้วถ้าคุณอิงถามว่าโอ้ยจะรู้ได้ไงล่ะคะว่าเป็นคุณแอดอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าคุณอิงถามเนี่ยอ๋อคนที่มันหันซ้ายหันขวาเต้น abdominizer อยู่ตรงแถว A นั่นแหละผมเองมันน่าจะเด่นอยู่ระดับนึงอ่ะเออถ้าถ้าคุณอิงเห็นก็ว่านั่นแหละใช่นั่นแหละผมเองเออหมดหมดการภาพลักษณ์ที่ตั้งมาหมดหมดเลยไม่เหลือแล้ว